ในโลกของสงครามยุคใหม่การใช้เทคโนโลยีและอาวุธไร้คนขับกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการใช้โดรนที่ได้กลายเป็นเครื่องมือหลักในการโจมตีและสอดแนม เหตุการณ์ล่าสุดที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลกคือการโจมตีโดยโดรนของยูเครนต่อเรือบรรทุกสินค้าของรัสเซีย ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของยุทธวิธีใหม่ แต่ยังสะท้อนถึงความตึงเครียดที่ยังคงยืดเยื้อในสงครามระหว่างทั้งสองประเทศ การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่ารัสเซียยังคงพยายามใช้เส้นทางทะเลเพื่อขนส่งอาวุธและเสบียงไปยังพื้นที่สู้รบ ยูเครนซึ่งทราบถึงความสำคัญขององค์การตัดเส้นทางลำเลียง จึงเลือกใช้ยุทธวิธีด้วยโดรนโจมตีทางทะเลเพื่อตัดกำลังฝ่ายตรงข้าม การจู่โจมที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและการวางแผนอย่างรอบคอบ เพราะเรือสินค้าลำดังกล่าวถูกติดตามมาตลอดเส้นทาง และเมื่อถึงจุดที่เหมาะสมโดรนของยูเครนก็เข้าโจมตีอย่างเฉียบพลัน สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้โดดเด่นคือการใช้โดรนที่มีขนาดเล็ก เคลื่อนไหวรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับแม้จะเป็นเรือสินค้าที่มีระบบรักษาความปลอดภัย แต่ก็ไม่สามารถหลบหนีจากการโจมตีที่ถูกวางแผนมาอย่างดีได้ การระเบิดที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างเรืออย่างหนักจนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ทำให้เกิดความโกลาหลในเส้นทางขนส่งทะเลที่รัสเซียใช้มาโดยตลอด นักวิเคราะห์ด้านการทหารมองว่า นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ายูเครนกำลังใช้เทคโนโลยีใหม่ในการกดดันรัสเซีย และทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่สามารถควบคุมได้ สำหรับผู้สังเกตการณ์ทั่วไปเหตุการณ์นี้อาจเป็นเพียงข่าวการโจมตีในสงคราม แต่ถ้ามองลึกลงไปจะเห็นได้ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ยูเครนไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธขนาดใหญ่หรือกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง แต่สามารถใช้เทคโนโลยีราคาถูกกว่ามากในการสร้างความเสียหายที่มีผลกระทบมหาศาล การโจมตีเรือสินค้าลำหนึ่งอาจดูเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กน้อย แต่ผลสะท้อนคือการทำให้เส้นทางการลำเลียงของรัสเซียต้องหยุดชะงัก สร้างความไม่มั่นใจให้กับทั้งนักลงทุนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศ และยังอาจส่งผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจของรัสเซียในระยะยาว ในอีกด้านหนึ่งเหตุการณ์นี้ยังแสดงให้เห็นว่าการทำสงครามในยุคดิจิทัลไม่จำเป็นต้องอาศัยเพียงกำลังคนหรืออาวุธหนัก การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการเก็บข้อมูลและการโจมตีที่แม่นยำสามารถทำให้ฝ่ายที่มีทรัพยากรน้อยกว่ามีโอกาสสร้างความได้เปรียบขึ้นมาได้ ภาพของเรือสินค้าที่กำลังลุกไหม้กลางทะเลไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเล็กๆของยูเครน แต่ยังเป็นการส่งสารไปยังทั่วโลกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ และรัสเซียไม่สามารถหาทางออกที่ปลอดภัยได้ง่ายๆ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์การโจมตีเรือสินค้าของรัสเซียโดยโดรนของยูเครนครั้งนี้ ได้รับการบันทึกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญของสงครามยุคปัจจุบัน มันไม่เพียงแต่ทำลายเป้าหมายทางกายภาพ แต่ยังทำลายขวัญและความเชื่อมั่นของฝ่ายตรงข้าม การแสดงให้เห็นว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยสำหรับรัสเซียคือข้อความที่ยูเครนต้องการสื่อออกมา และมันก็ได้ผลเกินคาดทุกสายตาทั่วโลกจึงยังคงจับจ้องกับความเคลื่อนไหวต่อไปว่า สงครามนี้จะพัฒนาไปในทิศทางใด และบทบาทของโดรนจะถูกใช้ในระดับที่กว้างขึ้นเพียงใดในอนาคต